ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่เบรกที่2ค่ะกีฬาโดนๆพี่แชมป์วันนี้มีเรื่องอะไรนะคะพี่บอกว่าใครย้ายกันไปย้ายกันมาแล้วก็เรื่องของ F-1
รถสูตรหนึ่งคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรามีโอกาสไปที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะล่าสุดมีข่าวฮือฮาช็อกวงการเพราะว่า
อ่า อืม ค่ะ
นักแข่งคุณวิว
อืม
ที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดตลอดกาลเป็นแชมป์โลกติดกันหลายสมัย
ค่ะ
อาจจะต้องย้าย เพราะเพื่อนผมครับ
ในโลกของวงการความเร็วไม่มีใครดังไปกว่าเซบาสเตียน เวทเทล
นี่คือนักขับรถสูตร1 F1 ของทีม Red Bull ชาวเยอรมันครับ ด้วยวัยเพียง 27 ปี เขาคว้าแชมป์โลกมาแล้วถึง 4 สมัยซ้อน ตั้งแต่ฤดูกาลปี 2010 ถึง 2013 และนี่เองครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเวสเทลถึงได้ค่าเหนื่อยมากกว่า 1,050 ล้านบาทต่อปี แต่ปี 2014 กลับไม่เหมือน 4 ปีที่ผ่านมา ล่าสุด
ตอนนี้คะแนนรวมของเวทเทลอยู่อันดับที่ 4
ซึ่งโอกาสคว้าแชมป์โลก 5 สมัยซ้อนหมดไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ที่น่าสนใจครับ นั่นคือเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างดานิเอล ริคาโดนักขับมือสองเพื่อนร่วมทีมที่ทั้งเด็กกว่า อายุน้อยกว่า และที่สำคัญรับค่าเหนื่อยน้อยกว่าเวสเทล 30 เท่า ในปีนี้เองทางด้านของดานิเอล ริคาโดกลับทำคะแนนรวมได้ดีกว่า อยู่อันดับที่ 3 เวสเทลอันดับที่ 4 ความผิดหวังที่ไม่ได้คว้าแชมป์ 5 สมัยซ้อน หรือรับไม่ได้ที่เพื่อนร่วมทีมรุ่นน้องผลงานดีกว่า ล่าสุดเจ้าตัวประกาศช็อกวงการโลกมอเตอร์สปอร์ต หลังจากอยู่กับ Red Bull มาถึง 12 ปี ปีหน้าเวสเทลจะย้ายทีมจาก Red Bull มาอยู่กับม้าลำพอง Ferrari เมื่อมีคนถามว่าย้ายทีมเนี่ยเพราะรู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะสู้กับเจ้าของฉายาอย่าง The Smiling Assassin Daniel Ricciardo ไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณไม่ได้เป็นมือหนึ่งของ Red Bull แล้วนะเวสเทลกับตอบสั้นๆว่า
จริงๆแล้วผมรู้ดีนะว่านั่นคือสิ่งที่หลายคนคิด ผมออกจาก Red Bull เนี่ยเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยทำให้ผมดูหมอง จริงๆสำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันนะ ผมไม่ได้ย้ายทีมเนี่ยเพราะว่าผมมีปัญหากับใคร ผมไม่ได้ย้ายเพราะว่าผมไม่ชอบทีม ผมไม่ได้ย้ายเพื่อหนีใคร แต่ว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าใจมันสั่งมาวันนี้เนี่ยมันคือเวลาสำหรับความท้าทายบทใหม่ในชีวิตของผม ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลย แต่ผมก็ต้องจัดไป
วงในเนี่ยกระซิบมาครับว่า Ferrari เนี่ยเดินเกมแนวเจ้าพ่อ ยื่นข้อเสนอที่เวสเทลไม่สามารถปฏิเสธได้
อยู่กับ Red Bull เวทเทลรับค่าเหนื่อยปีละ 1,050 ล้าน
เฟอร์รารี่บอกเอาไปเลย สัญญา 3 ปี มูลค่า 8,000 ล้าน หรือว่าปีละ 2,640 ล้านบาท มากกว่าที่ทีมเก่าให้เวสเทลเกือบ 2 เท่า
ก็อย่างว่านะฮะเขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้สุนัขสองตัวอยู่กรงเดียวกันไม่ได้
อืม ค่ะ เดียวกันไม่ได้ ทำไมอะคะมันกัดกัน
มันแย่งที่กันมึง
เรื่องต่อมาพี่แชมป์
คือคนเก่งๆสองคนเนี่ยอยู่กันไม่ได้หรอก
อืม
ต้องมีคนหนึ่งยอมเป็นพระรอง
อืม
แต่คนเก่งที่ไหนจะยอมเป็นฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นวัฏจักรของชีวิต
อืมค่ะ
เวลาคนเราอยู่ห่างกันก็มักจะโอเคไงแต่พอมันเข้ามาบี้กันแต่ละคนก็อยากจะไปเป็น
ที่หนึ่ง อืมก็เลยมีปัญหากันเนาะ
ครับ
เรื่องต่อมาคนนี้พี่แชมป์ต้องชอบมาก โรนัลโดนี่
นี
<laughs> โรนัลโด่ อยู่ ดูท่ายืนอืม ต้องยืนอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องอย่างเงี้ย
อ่าก่อนจะเตะ
โรนัลโดทำไม
เขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของข่าวย้ายทีมกลับไปแมนยูพี่แชมป์
คือมีประชาชนคือเอาง่ายๆครับทางด้านคนที่เป็นแฟนของแมนยูไนเต็ดเนี่ย
ค่ะ
อยากให้เขาย้ายกลับแมนยูถึงขนาดลงทุนนะฮะ
อืม
คือโรนัลโดตอนนี้เตะบอลที่สเปนแต่แฟนแมนยูเนี่ยไปเช่าเครื่องบิน
ค่ะ
เพื่อที่จะในช่วงที่โรนัลโดเตะบอลที่สเปนเนี่ยสั่งไว้เลยว่าเครื่องบินต้องเขียนคำว่ากลับบ้านเราเถอะโรนัลโด
อืม โอ้โหขนาดนั้นเลย
แล้ว โรนัลโดเห็นด้วยนะเพราะเขามองขึ้นไป
อืม โอ้โห
เขามองขึ้นไปแล้วเขารู้สึกอย่างไรแล้ว เรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนว่าโดจะกลับแมนยูและถ้ากลับโดอยากได้ตังค์เท่าไหร่ค่าตัวจะเป็นอย่างไรแชมป์
จัดไป
จัดไป
คริสเตียโน โรนัลโด ชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก การันตีแข้งเทพกับสถิติคนเดียว 6 นัดซัดไป 13 ประตูในศึกลาลิกาสเปนครับ เท่ากับจำนวนประตูทั้งหมดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฤดูกาลนี้ 7 นัด พวกเขาซัดไปเพียง 13 ประตู เมื่อผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับแฟนๆสาวกเรดเดวิลจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทีมเนี่ยทำผลงานให้ดีและนี่แหละครับในระหว่างเกมราชันชุดขาวบุกไปเยือน บียาร์เรลแฟนบอลแมนยูกลุ่มหนึ่งในนามยูไนเต็ดเรลถึงขนาดระดมทุนจ้างเครื่องบินติดป้ายเรียกร้องคริสเตียโน โรนัลโดย้ายกลับรังเก่าพร้อมกับข้อความที่ว่า กลับบ้านเถอะโรนัลโด และนี่แหละครับอาการที่โรนัลโดเห็นป้ายนี้ภายหลังจากคริสเตียโน โรนัลโดปีกของเรอัลมาดริดออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมเนี่ยพูดเสมอนะว่าที่แมนเชสเตอร์เนี่ยผมมีครอบครัวที่รักผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมมีความสุขสบายดีและก็ยังอยากอยู่ที่เรอัลมาดริดต่อผมดีใจเนี่ยที่พวกเขารักผมและมันทำให้ผมเนี่ยมีความสุขมากที่ได้เห็นอย่างนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แฟนบอล Red Devil ใช้วิธีนี้ครับเพื่อแสดงความต้องการให้โลกได้รับรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็เคยจ้างเครื่องบินห้อยป้ายแบบนี้มาแล้วครับแต่เป็นการเรียกร้องให้เดวิดมอยส์ลาออกจากตำแหน่งพร้อมกับข้อความว่า Wrong one Moyes out ซึ่งก็สมใจแฟน Red Devil ครับแต่มหากาพย์ภาพยนตร์เรื่องนี้คงจะต้องบอกว่าโปรดติดตามตอนต่อไปครับ
อืม
เดี๋ยวเรื่องสำคัญที่สุดคุณวิวฮะ
ค่ะ
วันนี้จะมีบุคคลที่ถือว่าเป็นคนในวงการฟุตบอลของเรา
อืม
ที่หลังจากเตะฟุตบอลแล้วความรวยนี่
ค่ะ พุ่งเลย
พุ่งขึ้นเขามีรถพอช
เออ อืม
นะฮะหรือที่คนไทยเรียกว่าปอร์เช่เนี่ยนะฮะ
เออพอช
แล้วก็เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จมาวันนี้มีโอ้โหธุรกิจมีลูกสาวที่น่ารัก3คนแล้วผมจะถามเขาว่าคุณเป็นคนยุคเดียวกับเบรเม่
ค่ะ อืม
เบรเม่เคยเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกมาวันนี้เป็นหนี้เป็น40ล้านแต่คุณหลังเลิกเล่นอยู่ในประเทศไทยซึ่งเล็กกว่าเยอรมันมากมายแต่คุณมีเป็น10 ล้านคุณทำยังไง
ค่ะ อืม โอ้ทำยังไง
ฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จแบบสุดๆห้ามพลาดในช่วงทอล์กโชว์
ค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะเฮียวีฮาค่ะพี่โจโจ้มาแล้วมากับเกี่ยวกับ
เฮ้ยเป็นอะไร
ไม่บอกต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจัดไป
คุณต้องดื่มอย่างนี้
จริงเหรอ
มันไหม
นี่แบบ
นี่ตัวเขาอ่อนมากเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้เพื่อนมาแล้วครับดูซิว่าเพื่อนเขาจะทำยังไง
เหมือนกับ